ก็มาถึงอีกตัวหนึ่ง อันนี้อย่างก็
CRF สามร้อยครับ
CRF สามร้อยนะครับ นี่ของแต่งแบบเต็มๆเลย อ่ะเสียอธิบายให้ผมหน่อยสิ นี่คืออะไรเนี่ย
ครอบครอบครอบแข้งครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้พันเจ็ดครับซ้ายขวา
ซ้ายขวาพัน ฝั่งละพันเจ็ดหรือว่า
คู่ครับคู่พันเจ็ด
คู่พันเจ็ดเนาะ
ครับ
อันนี้อันนี้อะไรครับเสีย
อันนี้ครอบโครงอ่ะ
ครอบโครงเท่าไหร่
พันสองอ่ะซ้ายขวา
มาละเกือบห้าพันละนี่เท่าไหร่
อันนี้พันหกอะครับเป็นเพียวคาร์บอน
เล็กๆแค่นี้นะพันหกโอ้โหของแต่งแล้วพักเท้า
เท้าประมาณเก้าร้อยกว่านะครับ
อือหือพักเท้าตัวนี้เก้าร้อยกว่าบาทนะครับแล้วเบรกอ่ะ
สองพันแปด
อือหืออันนี้มันได้อะไรเนี่ย
ซา ซาซาต้าอีกอ่ะ
ของซันต้านะ
อ่า
อือหือแล้วเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้ จุกกองน้ำมันก็ครับ
เท่าไหร่
จำมาได้เหมือนกัน
อ๋อนี่อันนี้ไม่รู้ราคาอ่ะ อันนี้เราเปลี่ยนก่อนเนี่ยไอ้
อันนั้นอ๋อนี่เป็นสายคันเร่งเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนใช่ไหม
ห้าร้อยครับคู่ห้าร้อย
อืม นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงแล้วท่อเนี่ยอันนี่
ท่อหมื่นสอง
ท่อแค่ท่อนี้หมื่นสองนะครับคิดจะแต่งวิบากให้เป็นโมตาร์ดนะครับเตรียมเงินไว้เลยนี่สวิงอาร์ม
หมื่นเจ็ดครับ
ของอะไรเนี่ย
ที พี ครับ
ของ พี ซี หมื่นเจ็ดนะครับปล่อยโล่งเลย โอ้โห โคตรเจ็บ เจ็บอะเจ็บเจ็บตามากเลยนี่เท่าไหร่ครับเจีย
พันแปดครับ
อือหือมันต้องอย่างนี้ <laughs> อ้าวชุดล้อของอะไรครับ
ชุดชุดล้อขอบล้อที่เป็นได้ซิงบอยครับ
โอ้โห
ยางพิยางพิลลี่แล้วโซ่ทู
พิ โอ้โหเพียรี่
คู่หมื่นคู่สองหมื่น
คู่สองหมื่นนะครับทั้งล้อทั้งยาง
หน้าหลังครับ
หน้าหลังสองหมื่นแพงกว่ารถ เก๋งอีกทีนี้ <laughs> โช้คล่ะโช้คเดิมไหม
ช่วงเดิมครับ
โช้คเดิมนะครับ อ่าเอามาดูเนี่ยคนที่เขาแต่งมันต้องให้สุด ไปท้ายท้ายท้ายสั้น
ท้ายพันสองครับ
ท้ายท้ายเอ่อราคาประมาณนี้
ไปเลี้ยวในตัว
ไปเลี้ยวในตัวพันสอง โซ่ล่ะทำไมมันประหลาดจังเลย
โซ่ อี เค สองพันแปด
โอ้โห
สเตอร์อลูมิเนียม
สเตอร์โซ่อลูมิเนียม
พันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อย ขาตั้ง
ขาตั้งพันสามครับ
อือหือนี่เป็นไงเป็นไง ผมนับดูแล้วนี่มันมันมันมาเกือบแสนแล้วนะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อันชุดมันน่าจำไม่ได้แล้วได้ลาย
นี่อีก นี่อีกอากาศแท้ง
การใช้ท่านพันห้าครับ
อันนี้ไม่พอแพงเท่าไหร่ แต่ไม่ไอ้คู่ล้อล้อ
เกอร์สองพันเอส
สติกเกอร์อีกสองพันกว่า โอ้โหนี่เป็นไงโอ้โหนี่ของดีอยู่ตรงนี้ครับ อะไรเนี่ยโอ้นิ่มจังเลย อันนี้มันห้องใหญ่
สลิปปิ้งคัด
โอ้โห ทุกท่านครับอยากให้ใช้แบบนี้นะครับ แบบนี้นี่โอ้โหนุ่มมากแล้วมามาดูไอ้ที่ไม่ใช่ slipper clutch นี่ แข็งครับไม่ดีดด้วย มีหน้าเราคนใส่กันอันเนี้ยมันแข็งเห็นไหมไม่ไม่ตอบสนองเหมือนไอ้นั่นอ่ะ อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่อันนี้ก็คลัตช์ธรรมดานะ แต่อันนี้มันเป็นสลิปมันมันมัน
มันแถมกับรถมาคือรถคันหนึ่ง
อ๋อมันแถมมาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้มัน
แต่นี่ก็แต่งของซานต้ามา
อันนี้ นี่เป็นไงเป็นไง
ปรับระดับได้
โอ้โหเป็นไงอยากให้ดูนะครับ CRF สามร้อย สไตล์ motard หาไม่ได้อีกแล้วน้องเขาสุดจริงๆอือหือขอต้องรีวิวนะครับมันอย่างนี้ ต้องรีวิวให้ทุกท่านได้เห็นว่า โคตรสุด อืมเป็นไง จ่าไม่จับแน่นอน <laughs> เพราะว่าผมมีเงินไทย <laughs> ผมมีเงินประกันรถผมออกแล้ว นี่นี่แฮนด์ละแฮนด์แต่งอะก็
แฮนด์ชุดแฮนด์นี่เจ็ดพัน พร้อมนวม ประกับนี่ห้าพัน
ไอ้ท้องชุดแฮนด์ <laughs> ชุดแฮนด์เจ็ดพันพร้อมนวมอ่ะ
พร้อมนวมแต่อันนี้แยกอันนี้ห้าพันไป
คิง
อันสวิตออฟรันกับประกับทดรอบ
ครับห้าพันกว่า โอ้โห เอา ขอบนี่ดูหน้าเจ้าของรถนะโอ้โหเสียจริงๆเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณรถคันนี้สวยจริงๆต้องตาบาดใจ เจอที่ไหนทักได้นะครับโอ้ยังขาดการหน้าอีกนี่ของแต่งนี่ใช่ไหม
ครับ
เท่าไหร่ครับป๋า
สามร้อยสามมิลตกอยู่สามพันปลายเนี่ยครับ
ปัดท่อ สามร้อยยี่สิบมิลครับท่าน ยังสวยอ่ะ โล่งๆแล้วก็เต็มเกือบเต็มล้อเลยเห็นไหมระยะห่างแค่สองข้อเอง โอ้โห
ระยะจับจะดีกว่าตัวเดิม
ใช่ไหมไอตัวตัวเดิมนี่มันจะเล็กเนาะ ไอตัวเดิมนี่เห็นตัวเดิมไหมครับแบบเดิมๆนี่จะเล็กเนี่ย เดิมๆนี่เล็กนะครับ คันนี้นี่อายเลยนะฮะไม่ต้องคุยกับเขาแล้วมาเดินคู่เขาไม่ได้ <laughs> อาย อันนี้อายไอ้เนี่ย ตัวนี้อายแค่ท่อเฉยๆอ่าดูนู่นดิ ยิ่งกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์อีก แจ่มไปเลยพ่อโอ้โห โคตรสุด ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับทริปนี้